สวัสดีค่ะ ชื่อจันยาถุงทองนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนถุงทองขนมไทยค่ะ ตอนนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเรานะคะ มีสมาชิก ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนค่ะ และก็มีสมาชิกที่เป็นผู้ผลิตประมาณ เจ็ด คนถึง สิบ คนนะคะ ก็ แล้วแต่ออเดอร์เราจะมีมากน้อยก็จะเรียกมาทำนะคะ แรกเดิมคือเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะ แล้วก็เรามองเห็นว่าตลาดมันยังกว้างอยู่เยอะ ก็เลยเสียดายโอกาสตรงนั้น พร้อมทั้งเล็งเห็นว่าชาวบ้านหมู่บ้านในในละแวกนี้ของเราอ่ะยังว่างงานอยู่เยอะ ก็เลยคิดรวมตัวกันก่อตั้งขึ้นมานะคะ ให้เป็นกลุ่มค่ะ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนของอำเภอพุนพิน แล้วก็ต่อไปถึงพัฒนาชุมชนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สินค้าของเราแรกเดิมเลยก็มีขนมเบื้องนะคะ แล้วก็ได้ต่อยอดมาเป็นขนมโกออน มีขนมโกไพ่ แล้วก็มีขนมอื่นๆอีกรวมประมาณสิบตัวค่ะ แต่สินค้าที่ติดตลาดมากของเราคือขนมเบื้อง กับขนมโกอ่อนและขนมโกไพ่นะคะ ซึ่งขนมแต่ละอย่างก็มีหลายไซส์ด้วยกันนะคะ กล่องเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมาะสมกับงานงานบวชงานแต่งค่ะ เขาจะเอาแบบไปเลี้ยงแขก แล้วก็ได้พัฒนามาเป็น ขนมโกอ่อน ผสมข้าวสังหยด แล้วก็ไส้ไข่เค็มด้วยอีกตัวหนึ่งเราสั่งแป้งข้าวสังหยดจากพัทลุงมานะคะ เพราะว่าจังหวัดสุราษฎร์ของเราไม่มี ก็เป็นเครือข่ายกัน เพราะว่าเราก็สามารถที่จะส่งขนมไปให้เขาจำหน่ายที่โน่น หรือเขาก็สั่งมาเราก็ส่งไปได้ เป็นการกระจายรายได้ซึ่งกันและกันค่ะ ส่วนไข่เค็มนะคะ มันก็เป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ของอำเภอไชยาค่ะ เป็นสินค้า จี ไอ ของสุราษฎร์ค่ะ ตัวนี้ถือว่าไปได้สวยลูกค้าตอบรับดีมากค่ะ เพราะว่าเรามาปรับสูตรจากขนมโบราณที่ว่ามันหวานก็ให้มันหวานน้อย แล้วก็พัฒนาอีกตัวหนึ่งคือขนมเบื้องนะคะ คือจากปกติของเรามันจะทำจากแป้งข้าวเจ้าธรรมดา ตอนนี้เราจะทำแป้งข้าวสังหยดค่ะ เป็นเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สีผสมอาหารอะไรเลย กลิ่นหอมแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ สโลแกนขนมของเรานะคะ คือขนมอายุสั้นแต่คนทานอายุยืนค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารตัวไหนเลย มันจะอยู่ได้แค่ห้าวันถึงหกวันค่ะ เน้นสถานที่ผลิตที่สะอาดค่ะ ขนมจึงได้มีอายุอยู่ได้แค่นั้น โรงงานของเรานะคะ อตอนนี้ได้มาตรฐานอย.นะคะ ทุกตัว ตอนนี้มีประมาณเจ็ดตัว การที่เรามีอย.นะคะ แล้วก็ถ้ามี อี เอ็ม พี เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะคะ เราสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มลูกค้า ก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้น มีลูกค้าเพิ่มขึ้น มีตลาดที่กว้างขึ้น สามารถมีช่องทางจำหน่ายสู่ตลาดออกต่างประเทศได้ค่ะ ทางกลุ่มของเรานะคะ ก็รู้สึกว่า ดีใจกับตรงนี้มาก เพราะว่าทางกลุ่มของเราได้ก่อตัวขึ้นมาเป็นกลุ่ม สามารถกระจายรายได้ให้กับชาวบ้าน สามารถสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างความสามัคคีให้กับชาวบ้านค่ะ ได้ช่วยเหลือผู้อื่นให้มีรายได้ให้มีความสุข ได้ช่วยเหลือครอบครัวตัวเอง ได้ช่วยเหลือครอบครัวอื่น ก็รู้สึกเป็นสุขใจค่ะ ส่วนช่องทางการจำหน่ายนะคะของเรา จะจำหน่ายตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมา แล้วก็ทำส่งกับร้านค้าขายของชำทั่วไป หลักๆเลยคือเรา จะได้ไปออกบูธกับพัฒนาชุมชนของจังหวัดเนี่ยค่ะ ให้ความไว้วางใจกับกลุ่มของเราว่ามันมีคุณภาพมีประสิทธิภาพได้ออกบูธบ่อยมากค่ะ ทุกครั้งที่มีงานในจังหวัดนอกจังหวัด ซึ่งการออกบูธของเราแต่ละครั้งเนี่ย ก็ยอดดีมากค่ะ เพราะว่าขนมตัวนี้มัน ทำยากไม่ค่อยมีคนทำค่ะ วิสาหกิจชุมชนถุงทองขนมไทยนะคะ ก็ขอฝาก สินค้าทุกๆตัวของกลุ่มด้วยนะคะ เพราะ สินค้าของเราทุกตัวมีมาตรฐานคัดสรรดาวได้สามดาวสี่ดาวนะคะ แต่ละตัวไม่ต่ำจากสามดาวนะคะ ก็ช่วยอุดหนุนช่วยสนับสนุนสินค้าพื้นเมืองพื้นบ้านนะคะ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านในชุมชนนี้มีรายได้ทั่วถึงกันนะคะ ก็ขอฝากด้วยค่ะ